คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมเราถึงรู้สึกสงสารคนง่าย แค่เห็นใครเดินคนเดียว แค่เห็นน้ำเสียงที่แผ่วลงนิดหน่อย หรือแววตาใครบางคนที่ซ่อนความเหนื่อยไว้ เราก็รู้สึกสะเทือนในใจขึ้นมาทันที บางทีคุณอาจจะคิดว่า เราอ่อนไหวไปหรือเปล่า เราใจอ่อนเกินไปไหม หรือทำไมความเจ็บปวดของคนอื่น ถึงมาถึงใจเราได้ง่ายขนาดนี้ ความจริงคือคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เป็นคนที่รับรู้โลกด้วยหัวใจ คุณเป็นคนที่มองลึกกว่าผิวเผิน คุณฟังมากกว่าแค่เสียงที่ได้ยิน คุณรู้สึกมากกว่าที่คนอื่นแสดงออกมา เพราะคุณเข้าใจว่าการเป็นมนุษย์มันไม่ง่าย การแบกรับบางอย่างเงียบๆมันหนักแค่ไหน และความเจ็บปวดเล็กๆของใครบางคน มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา และนั่นคือความอ่อนโยนที่โลกใบนี้ต้องการ การสงสารคนง่ายไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือสัญญาณว่าคุณยังเชื่อในความจริงใจ ยังมองเห็นความเป็นมนุษย์ในกันและกัน ยังไม่ชาชินกับความโหดร้ายของโลกใบนี้ และนั่นคือความเข้มแข็งรูปแบบหนึ่ง เพียงอย่างเดียวที่อยากให้จำไว้คือ อย่าให้ความเห็นใจทำร้ายตัวเอง อย่าให้หัวใจที่อ่อนโยนต้องเหนื่อยจนเกินไป คุณช่วยโลกได้ แต่อย่าลืมช่วยเหลือตัวเองด้วย เพราะหัวใจแบบคุณคือหัวใจที่สวยงาม แต่ไม่จำเป็นต้องแบกรับทุกอย่างของโลกใบนี้ไว้คนเดียว จำไว้นะคะว่า คุณไม่ผิดที่รู้สึกสงสารคนง่าย คุณแค่เป็นคนที่ยังรักโลกใบนี้อยู่ แม้ว่าบางวันโลกใบนี้จะไม่ได้ใจดีกับคุณเท่าไหร่ก็ตาม